น้องพลอยเจ อภิชาตบุตรเกิดมาพลิกฐานะครอบครัว แม่บีพ่อจิมสานฝันพลอยเจอยากมีน้องสาว เปิดอู่ปั๊มลูกอย่างเป็นทางการแล้ว เล็งให้ติดภายในปีนี้ ซึ่งล่าสุดทางด้านหนุ่มจิม เจจินตัยอันติมานนท์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ แฟนคลับหลายคนลุ้นว่าจะมีทายาทคนต่อไปหรือไม่โดยทางด้านหนุ่มจิมบอกว่าครอบครัวตอนนี้เปิดอู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ต้องรอให้คุณแม่หายเหนื่อยก่อน เพราะลูกติดแม่มากเขาไม่ได้พักเลย ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่เราก็ยินดี แต่คงไม่เต็มที่ปีหน้าแน่นอน เพราะอยู่ในช่วงปีนี้กับปีหน้า ด้วยวัยที่อายุเยอะแล้ว คุณแม่ก็กลัวว่าลูกจะไม่แข็งแรงก็กังวล จริงๆเราแฮปปี้ที่คนเดียว แต่พอเริ่มศึกษาก็กลัวอนาคตลูกจะเหงา โดยทางด้านหนุ่มเจจินตัยได้เพิ่มเติมว่าอยากมีลูกผู้ชาย ส่วนภรรยาอยากมีผู้หญิง ก็เลยลองถามลูกเขาก็มีหัวใจเดียวกับแม่อยากมีน้องสาว โดยก่อนที่พลอยเจจะเกิดผมอยากมีผู้ชาย ภรรยาอยากมีผู้หญิง แต่พอมีผู้หญิงผมก็มีความสุขมาก รู้สึกเขาอ่อนโยน แต่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผมก็ยินดีมากๆขณะเดียวกันก็บอกว่าตอนนี้อายุ 40 แล้ว อยู่ในช่วงที่อายุเยอะอาจจะเยอะเกินไปหากไว้นานกว่านี้ นอกจากนี้ยังยอมรับว่าการมีน้องพลอยเจนั้นทำให้งานล้นมือและมีงานรับมาเรื่อยๆ แต่ยังไม่รับละครเพราะเกรงจะเหนื่อยเกินไป โดยทางด้านหนุ่มเจเพิ่มเติมว่าตอนนี้งานเยอะขึ้น ยอมรับว่าเป็นเพราะลูก เนื่องจากลูกนั้นมีส่วนมากๆ ทั้งจากผู้ใหญ่และงานต่างๆ ก็ได้มาจากลูกจริงๆครับ